หวัดดีจ้าหวัดดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะเนาะ หวัดดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กันหนึ่งมาเป็น เอฟ ซี ยายแดงจ้า จ้ามื้อนี้ยายแดงมาตอบคำถามเนาะค่ะเนาะ มีคนถามหลายเนาะค่ะเนาะ ว่าไอ้ ยายแดงอยู่บ้านใดแด่บางคนก็รู้จักแล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้า แล้วก็มีคนว่า ยายแดง คือมาตั้งไอ้ อะไรก็ตั้งชื่อยายแดงพากินพาเที่ยวเนาะจ้ะเนาะก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ ก็ ตอบไปก่อนเนาะค่ะเนาะ คือยายแดงก็บ่ได้คิดอะไรดอกค่ะที่แรกยายแดงก็เอาชื่อแท้นามสกุลแท้ลงเนาะค่ะเนาะ ที่มัน มันเป็นจั่งใดก็บ่รู้เนาะค่ะยายแดงก็คิดเอาว่าเอ๊ะชื่อหยังน้อยายแดงก็เลย บ่รู้ว่ายายแดงคิดได้จั่งใดยายแดงก็เลยดูคลิปหลายคลิปเนาะค่ะเนาะยายแดงก็เลยว่า เอายายแดงพากินพาเที่ยว จ้ามีคนก็ถามอีกว่า ไปเที่ยวไสกินไส ยายแดงก็ กินอยู่นำบ้านนี่นะจ้ะ กินแบบพื้นๆนี่ล่ะจ้ะ ส่วนเที่ยวติจ้ะ แดงก็บ่รู้ดอกค่ะบ่บ่ได้ไปเที่ยวอัน อันไกลๆเนาะค่ะเนาะอยู่กับบ้านแต่ว่ายายแดงตั้งเอาเองว่า ยายแดงพากินพาเที่ยวเนาะค่ะ พอ คือตั้งไปก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะมีคนถามเนาะค่ะเนาะก็เลย บ่ได้คิดอะไรหลายดอกค่ะ ก็คิดว่าเอ้า คิดคิดตั้งซื่อเนาะค่ะเนาะแต่ก็เป็นความเป็นมาของยายแดงพากินพาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ ก็ ทีนี้มีบางคนก็บอกว่า คือบ่ทำอาหารทำอาหารแบบลงคลิป จ้ายายแดงก็ตอบเลยค่ะเนาะ ว่ายายแดงทำบ่เป็นขนาดนั้นเนาะค่ะเนาะ ไอ้บ่มีศักยภาพที่ทำอาหารนั้น ออกไปปานนั้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายแดงยังบ่เก่งค่ะบอกเลยว่าบ่เก่งแต่ทำได้งูๆปลาๆ หนึ่งทำบ่เก่งค่ะ สองสถานที่ยายแดงก็ บ่พร้อมเนาะค่ะเนาะ ก็เลย หลักๆก็คือทำบ่เก่งเนาะค่ะเนาะทำบ่ทำบ่เป็น พออี ออกไปให้พี่น้องเขาเบิ่งขนาดนั้นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทำได้งูปลาๆเนาะค่ะ ทำได้งูๆปลาๆ อัน พอทำทำได้งูๆปลาๆ กินก็บางครั้งก็ซื้อมากินแด่ แล้วก็ทำเองแด่เนาะค่ะเนาะ จั่งเที่ยวนี่ก็ยายแดงก็ไปไกลบ่ได้ บ่ ก็ต้อง ยามไปนำ พี่นำน้องไปเขาพาไปทางใดก็ถ่ายออกมาเบิ่งค่ะ ไปเพราะว่ายายแดงบ่มีรถใหญ่ หนึ่งบ่มีรถใหญ่แล้วก็ไปไกลบ่ได้ค่ะยายแดงก็บ่ค่อยสบายจั่งพี่บอกพี่น้องเนาะค่ะเนาะเพราะยายแดงก็ บ่สบายเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงถ้าไปไกลหลายก็ บ่กล้าไปเนาะค่ะอันนี้ ถ้าแม่นพี่น้องพาไปพุ้นไปพีไปบุญไปทานยายแดงก็เลยถ่ายให้พี่น้องเราเบิ่งได้อยู่ค่ะแบบเนี้ย ถ้าพี่น้องพาไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี้ยายแดงสิถ่ายหม้องเที่ยวมาให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะค่ะเนาะ จ้า บางคนก็รู้แล้วเนาะว่ายายแดงเป็นบ่ค่อยสบายเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงจ้ะ ถ้าอั่นยายแดงก็เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง มีคนถามเนาะว่าอยู่บ้านใด จ้า อยู่จังหวัดชัยภูมิเด้อค่ะเด้อ บางคนก็ถามว่าเป็นคนอะไรก็เป็นคนหลวงพระบางบ่ บ่แม่นจ้า ยายแดงเป็นคนชัยภูมิ อำเภอคอนสารอยู่ใกล้จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นจังหวัดเลย จ้า บ้านยายแดงก็ได้เว้าแบบคนจังหวัดเลยค่ะ จังหวัดเลยแด่เพชรบูรณ์แด่เนาะค่ะเนาะ ได้ยินว่าอันไปไสไปหังอันนี้เชื่อแต่บ้านยายแดงก็ได้ ก็เว้าคล้ายๆจังหวัดเลย บ้านจังหวัดเลยก็ไปไปไสหลาอะไรจั่งซี้จ้ะ ก็อันอันพี่น้องอันอะไรก็ปู่ย่าตายายก็ปู่ย่าก็มาแต่ทางพิษณุพิษณุโลกค่ะ พิษณุโลกอยู่บ้านที่เพิ่นเว้าให้ฟังก็ว่าอยู่นครไทยจ้า ก็อยู่นครไทยว่าซั่นว่าเฮายายแดงก็บ่เห็นดอก แต่เพิ่นว่าเว้าคือคนหลวงพระบางว่าซั่นว่าหลวงพระบางก็พู้นแหล้วเนาะค่ะ ประเทศลาวพู้นแหล้ว ยายแดงนี่บ่รู้จักดอกค่ะ แต่ว่าแต่ในคนบ้านยายแดงหั้นเว้าแบบนี้ค่ะ ไปไสค่ะ ไปหังว่าซี้จ้ะ ว่าไปไสเนาะค่ะเนาะ อ่า ยายแดงก็ปู่อันตั้งแต่ปู่แต่ปู่มาเนาะค่ะเนาะ บรรพบุรุษเพิ่นมาแต่พิษโลกเพิ่นว่าซี้เนาะจ้ะ ยายแดงเว้าไปตามเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เว้าไปตามเพิ่นที่เพิ่นเอาให้ฟังค่ะ จ้า ยายแดงก็บ่มีอะไรหลายดอก ก็มาเว้าให้ฟังมาตอบคำถามพี่น้องเราจ้ะ พี่น้องถามบางคนก็ว่าอยู่จังหวัดพู้นจังหวัดปีจังอัน เพราะว่าเว้าคือบ่อันว่าอยู่ภาคอีสานคือเว้าแบบนี้อะไรจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ จ้า ก็เป็นคนจั่งบอกนะคะ บรรพบุรุษเพิ่นก็มาแต่พิษโลกว่าซั่นว่า คนนครไทย แต่บางคนก็ว่าหลวงพระบาง ยายแดงนี่บ่รู้จักดอกจ้ะ แต่ว่าแต่บ้านยายแดงอยู่นี้อยู่อยู่ใกล้ๆจังหวัดใกล้ๆเคียงกับเพิ่นก็เว้าแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ทางภูผาม่านเพิ่นก็เว้าแบบนี้ เว้าคล้ายๆกันเนาะค่ะนะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ให้พี่น้องเราดูวิววิวข้างทางค่ะ สวยบ่ค่ะ หน้าแล้งค่ะ หน้าแล้ง จ้า ก็ อัน พอมีหยังหลายก็ขอให้พี่น้องเราโชคดีมีชัยกันทุกคน ทำอะไรก็ปังๆเนาะค่ะเนาะ ปังๆ คิดอันใดทำอะไรก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ให้ อันใดผ่านก็ดีไปค่ะ ยายแดงก็ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วพี่น้องเอาช่วยดูได้ค่ะเนาะ ให้พี่น้องเอาโชคดีคุณพระคุ้มครองพี่น้องเอาได้จ้ะเด้อ จ้าก็ ดูไปก่อนเนาะค่ะเนาะ คุณพระคุ้มครองพี่น้องเอามีอะไรก็ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาพี่น้องได้จ้า วิวก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เพื่อรักษาในรักษาตัวดีๆนะจ้าไปทางใดก็ให้ ดูแลตัวเองด้วยจ้าเด้อ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า